ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับและรอบนี้ Tractor BOYz มาที่สยามพารากอนนะครับเป็นดินแดนของแห่งไฮโซแม่โคตรดีโคตรเจ๋งและนี่คืองาน TRIUP ACT นะครับเป็นงานส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมประจำปี 2566 งานนี้จัดมาตั้งแต่ปี 64 นะฮะ 64 65 6 ซึ่งไม่นานแต่ว่ามันเป็นทิศทางที่ดีที่ว่ามันมีงานที่โชว์เกี่ยวกับพวกนวัตกรรมใหม่ๆของประเทศไทยมาโชว์ให้เหล่าบรรดาทั้ง partner จากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศได้มาดูกันแล้วก็ส่งเสริมมีทั้งทุนวิจัยกันนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของผมก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในนวัตกรรมของงานนี้ด้วยนะครับจานไถม้าบินเพกาซัสนั่นเองและวันนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ที่อยากจะมานำเสนอด้วยนะฮะจะเป็นยังไงลองติดตามชมในคลิปนะครับผม งานนี้ไม่ใช่งานเล็กๆนะคนเป็นงานระดับประเทศนะครับ จัดที่พารากอนเลยเป็นงานระดับประเทศและครั้งนี้ก็คือเป็นแบบว่าสื่อมวลชนเข้ามาสัมภาษณ์ แต่ผมก็เป็นสื่อนะที่จริงนี่มีบัตรเพรสด้วยแต่ไม่เป็นไรเราไม่สนใจตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างเรามา ไปดูสปอนเซอร์อะไรดีกว่า ไปครับ Paragon hall สยามพารากอน โอเคครับทุกคนงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับนวัตกรรมของสินค้าที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับก็มีหลากหลายอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็น พวกเกี่ยวกับพลังงานและชีวพลังงานแล้วก็พวก อาหารต่างๆที่มันเป็นแบบระดับที่มีเกรดหน่อยแล้วสินค้าที่มันเสริมคุณภาพหน่อยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันก็ไม่ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับผมสักเท่าไหร่แต่วันนี้งานที่เกี่ยวกับผมจะมาเจอผู้ชายคนนี้กันดีกว่านะครับทุกคน มา เอ้า
ฮะ
เรามาเจอกันสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่บอย จริงๆเรานัดกันมาไม่ใช่อะไรหรอกก็คือครั้งวันนี้นะครับจริงๆด้านหลังน่าจะเห็นนะว่ามันเป็นการใส่สินค้านะครับจริงๆจานไถม้าบินเพกาซัสนะครับก็ได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ได้มาโชว์งานนี้นะครับที่สยามพารากอนก็ต้องบอกว่าแคมเปญที่เรา launch ออกไปคิดว่าวิดีโอเนี้ย
อันไหน
ใครจะมาซื้อใบผานที่พารากอนนะใช่ไหม
อ๋อ
ครั้งเนี้ยเพราะว่าจริงๆเรามาออกพารากอนจริงๆนะครับ
เออ
แล้วก็สั่งได้นะฮะมีคนมาสั่งได้นะครับจะมาสั่งซื้อใบผานได้นะครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาสั่งซื้อใบผานเราแล้วเป็นผู้ผลิตโครงเจ้าหนึ่งก็มาซื้อกับเราที่งานนี้นะครับ ซื้อที่ไหนไม่ซื้อมาซื้อพารากอนโอ้โหบรรยากาศแบบซื้อใบผานนะ
สุดปะล่ะ มันจะมีอีกปะวะ
มันจะมีอีกไหมที่คุณมาซื้อใบผานที่นี่ได้นะฮะ
เออพารากอนนะ
เดินพารากอนข้ามผ่าน โรลส์รอยเฟอร์รารี่ขึ้นมาปอร์เช่
โอ้โห โอ้โห
กี่แบรนด์แล้วฮะใช่ไหมฮะขึ้นมาแล้วก็มาซื้อใบผานนะฮะกลับบ้านได้ซึ่งในงานเรามีแถมร่มด้วย
เออ
<laughs> โอเค
มีร่ม limited ของม้าบินเพกาซัสให้นะครับ
ใช่จะแจกเฉพาะงานจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่บูธเราดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง
มาดูบูธ
คือจริงๆอ่ะคนน่าจะเคยเห็นบูธลักษณะนี้แล้วเพราะว่ามันคือบูธทรงเดียวกับเวียดนามเลย
เอ้า
แต่มันมาที่ไทยไงแล้วเราก็มี mix and match นิดนึงเพื่อให้มันเข้านะเพราะว่าเราก็คงไม่สามารถเอาโครงทั้งโครงมาโชว์ได้แต่ว่า
โหนี่แบกโครงขึ้นมาพารากอนนี่ก็โหดไปนะ
ถ้าฮาเลย
เออ
เอาโครงผานมาวันนี้คงไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็เอาใบผานมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะจะมีอัปเดตด้วยกับแฟนคลับ Tractor BOYz ว่าเรามีอัปเดตรุ่นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็สินค้าอะไรที่เพิ่มสำหรับการครอบคลุมในเรื่องของสินค้ามากขึ้นนะฮะ
อ๋อ โอเคเรามาถึงบูธกันแล้วนะครับ
อ่ะ ก่อน
มันใกล้จังวะเดินมาแป๊บเดียวถึงแล้ว
จริงเดินมาไกลแล้วมาเตรียมกันอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคเอาไป
อ่ะเดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับทีมวันนี้ที่มานะครับก็จะมีแนะนำโดยพี่บอยนะฮะพี่บอยเหมือนกันไม่ใช่บอยนี้นะ
บอยอีกแล้ว
บอยพลดานะครับก็จะเป็น หัวหน้าผู้จัดการที่ดูเรื่องของแบรนด์ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีน้องสองคนการตลาดนะครับก็จะมีนี่ใหม่ๆเลยนะสดๆเลยก็จะมีป๊อปปี้นะฮะป๊อปปี้แนะนำตัว
ไม่ไดีนค่ะ อันนี้ปอคอยป๊อปปี้เราแนะนำแทนดีกว่าอันนี้ป๊อปปี้นะครับน้องป๊อปปี้นะฮะ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ ใช่ อันนี้ก็น้องพลอยนะครับเพิ่งมาบรรจุใหม่เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าออนไลน์นะครับทักเข้ามาก็จะเจอ2คนนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูนี้เลยกันก็คือ
น้องพลอย มา
เราก็มีทีวีนะฮะก็รันพวกรอยไถเงินล้านอะไรพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของ งานนี้ก็จะมี
อ๋อนี่สำคัญเลย
เอามาโชว์สักทีนะฮะนั่นก็คือ
สิทธิบัตรของ
ใช่ใบอนุสิทธิบัตรของเรานะครับเบอร์อะไรเนี่ย19237นะครับนั่นก็คือใบจากเบ้าเฉียงที่เป็นอนุสิทธิบัตรของเรานะครับเราให้คุณค่าของลิขสิทธิ์ทางปัญญาแล้วก็ที่นี่ก็จะมีแจกนะฮะจริงๆจากบูธปีที่แล้วไม่ได้แจกก็เป็นพัด
พัดท้าย
จริงๆ พัดคัดท้าย
ส่งนะใช่ไหม
พัดท้ายนะฮะ
พัดท้ายไม่ใช่คัดท้ายนะเป็นพัดท้าย
มีแจก ครับแล้วก็มีตัวนี้
เป็นโบชัวนะครับเป็น
ที่เป็นโบชัวนะครับอันใหม่
จานวอเฉียง
จานเบาเฉียงก็จะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่มาเดินที่งานนี้เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับใบผ่านมากนักนะครับแต่ทำไมนวัตกรรมนี้ถึงได้เข้ามาที่นี่ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้มันก็คือเรื่องของ green อ่ะความแบบรักโลก PM 2.5 อะไรพวกนี้นะครับก็
ลดการเกิดลากัสเรือนกระจก
ใช่
นะประมาณนั้น
นะครับ แล้วก็หนึ่งใน ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิด PM 2.5 และกันที่ทำให้อากาศเสียทุกวันนี้นั่นก็คือ
อันนี้ การเผา
การเผานะครับซึ่งการเผาเนี่ยเราโทษพี่น้องเกษตรกรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดทางเงินทุนข้อจำกัดทางหลายๆอย่างอุปกรณ์รถไถ
เผาไฟแช็กแค่10 บาท
มันคุ้มกว่าอยู่แล้วใช่
แต่ว่าถ้าทำอย่างอื่นมันต้องใช้ทุนสูง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพกาซัสนำเสนอนะครับนั่นก็คือ การเปลี่ยนที่เป็นเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า minor change แล้วกันเหมือนกับ
เป็น minor change เลยเหรอ
การเป็นการปรับเหมือนกับแทนที่เราจะซื้อโครงใหม่เป็นชุดสับหมกที่ต้องใช้รถใหญ่ๆในการทำงานเนี่ยเราเปลี่ยนเราคุณแค่เอาโครงผานรุ่นเก่าที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นใบจักรซึ่งมันเหมือนเป็นการอัปเกรดเนี่ยคุณสามารถจัดการปัญหาในเรื่องการเผาได้แทบจะ
อืม อืม อืม
100%
ใช้ได้ดีด้วยไปลองมาแล้วนะฮะทุกคน
ใช้ได้ดีด้วย แน่นอนว่ามี demo ทุกที่แหละไม่คนนี้ไม่ต้องพูดแล้วมันคือดีมันเป็นกระแสไปแล้วแต่
มันเป็นกระแสไปแล้วอ่ะเออ
สิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือต้องการให้เทคโนโลยีถึงมือพี่น้องเกษตรกรนะครับ1 2คือเราต้องการทำให้เกิดการรณรงค์ในเรื่องของการรักโลกแล้วก็เห็น
ลดการเผา
ผมก็อยากให้ลูกหลานของผมเนี่ยมีอากาศหายใจที่ดีขึ้นเนาะไม่ใช่ปุ๊บ
อืม
PM 2.5 100% คนเป็นมะเร็งปอดอะไรอย่างเงี้ย
หายใจลำบากครับช่วงไหนหน้าเผาอ้อยนะคุณเอ้ย
ใช่ โอ้โห ครับ
สนุกอะตกลงมาเนี่ย
ใช่แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีใบจักรเว้าเฉียงเราก็จัดเต็มเหมือนกันเดี๋ยวมาดูอัปเดตดีกว่านี่คือเป็นใบรุ่นใหม่หมด
มัน อืม เอ้า โอ้ยมาแล้วล่ะ
เป็นใบรุ่นใหม่หมดอันนี้คือใบรุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกว่าหน้าตาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า
เอามาเลย ใหม่ตรงไหนครับดีกว่า
ใหม่ตรงไหน
หน้าตามันก็เว้าเฉียงเหมือนเดิม
หน้าตาเว้าเฉียงเหมือนเดิมแต่มีการอัปเดตนะครับนั่นก็คือ
มันใหม่ตรงไหน
เรื่องของคมรูปการออกแบบคมเนี่ยมันจะมีความสมมาตรที่มากขึ้นระยะ ระหว่างเว้าระยะระหว่างตรงนี้
อืม
มีกี่เว้าเนี่ยอันนี้เราทำ
คำนวณมาเป็นอย่างดี
พัฒนามาคำนวณมาดีแล้วนะครับอันที่1อันที่2คือเนื่องจากการที่เรา collab กับ CMT เนี่ยทำให้เรารู้ว่า ใบผานพรวนเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเราทำคมตรงนี้เยอะนิดนึงเพื่อให้มันหนา
อืม
สุดท้ายแล้วกว่าไอ้ตรงนี้มันจะสับได้เนี่ยมันใช้เวลานาน
อ๋อ
ดังนั้นเราเลยตอนนี้ใบผานม้าบินเพกาซัสนะที่เป็นใบจักรทุกใบตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นคมศูนย์เรียกว่าคมที่มันค่อนข้างคมกว่าปกติถ้าพี่บอยจับเนี่ยจะรู้เลยว่าคมข้างนอกกับคมข้างในเนี่ยมันคมต่างกัน
คมศูนย์อธิบายเป็นภาษาบ้านๆหน่อยความหนาตรงนี้ของเขาคือน้อยกว่า0มิลลิเมตร ไอ้น้อยกว่า1มิลลิเมตร
มันน้อยกว่า1ธรรมดามันจะ 0.7 อะไรอย่างเงี้ย 0.8 ตอนนี้เราให้ต่ำกว่าตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีความรู้สึกเป็นมีด
อ่าอ่า ให้ต่ำ
การเปิดไถ
ให้ต่ำที่สุด
ต่ำที่สุดเท่าที่เหล็กจะทำได้นะมันไม่ใช่แบบคมศูนย์เป็นมีดโกนมันอาจจะทำไม่ได้
อ๋อ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่แต่มันก็ศูนย์พอที่มันจะคมกว่าปกติ
คมเป็นมีดโกนไม่ได้
นะครับ
คมพอที่จะสับหญ้าได้สบายๆโดยที่ลงไปลงครั้งแรกก็สับได้เลย
ใช่ใช่เราก็เลยเรียกว่าคมศูนย์ เรียกว่าเร็วมันสับมันเร็วขึ้นเพราะว่าต้องบอกนะฮะว่าไอ้คมตรงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างคมไวเพราะว่าเขาเจอดินตลอด
เร็วขึ้น อ่า อืม
แต่พอเป็นคมที่อยู่ข้างในที่ต้องสับเนี่ย
มันเจอแต่หญ้า
มันไม่มีแรงมันเป็นเฉือน
ใช่
ดังนั้นคมตัวนี้มันจะต้องคมมากกว่า
อ๋อ
บอกนะฮะ1 ปีครับกว่าจะทำอีคมเนี้ยออกมาได้นะฮะพัฒนากัน1 ปีนะฮะทีมงาน R&D นี่หัวแตก
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า
แต่นี่เราจดไว้แล้ว
เราจดไปแล้วทุกอย่าง <laughs> มันเป็นนวัตกรรมที่เราต้องให้คุณค่านะครับก็ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิกนะครับ แล้วก็ผานพวนเนี่ยเราก็จะมีเป็นคมศูนย์หมดแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้
อืม
เนื่องจากการทำมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับตอนนี้ต้องประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ รูพรวนทุกรูที่ compatible หรือว่าสามารถใส่กับโครงเรียกได้ว่า 90% ของประเทศเนี่ย ใช้ได้หมดแล้วแบรนด์ใหญ่ๆสามารถใช้ได้แล้วนะฮะ
อ๋อเอาง่ายๆคือ ตอนนี้ใครมีโครงยี่ห้ออะไรอยู่ที่มันแบรนด์ชั้นนำ
ครับ
สามารถสั่งซื้อใบผาน
ใช่
เว้าเฉียงเนี่ยได้ครบทุกตัว
ใช่ ได้ครบทุกตัวทุกรุ่น
ทุกบุกเบิกทุกพรวน
ทุกพรวนทุกบุกเบิกครบเลย
ได้หมดมีครบหมด
คือง่ายๆคือต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าทำไมมันถึงยากเพราะว่าลายเดิมที่เรามีอยู่อะทำใบกลมเนี่ย
อืม
การที่เราทำใบจักรเว้าเฉียงออกมามัน สินค้ามันคูณ2อะ
อืม
คือเราก็ต้อง ตั้งสต็อก warehouse ขึ้นมาใหม่สำหรับใบจักรเว้าเฉียงที่เป็นอีกสต็อกหนึ่งก็คือค่อยๆทยอยครับปีนี้ก็จะค่อยๆทยอยให้มันครบทุกรุ่นที่ทุกคนต้องการ รวมถึงอาจจะมีสินค้าตัวใหม่ที่ครอบคลุมถึงตลาดใบผานรุ่นอื่นอีก
ขาดอีก มาอีกแล้วมีของใหม่มาอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตก็ Tractor BOYz ได้อัปเดตคนแรกๆของประเทศนะครับ Tractor BOYz บอกปวดหัว อัปเดตคนแรกนี่เหนื่อยเสมอ
อ๋อนี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆของม้าบินเพกาซัสที่ตอบได้หมด
โอเค ใช่ครับ ตอบได้หมด
โอ้โหเรียกได้ว่าลูกค้ามา complain อะไรหรือว่าแนะนำอะไรมานี่เราแก้ให้เลย
คือจริงๆเราต้องบอกว่าเรามีลูกค้าที่เป็นซื้อตรงกับเราที่เป็นออนไลน์ในพื้นที่ที่อาจจะไม่มีตัวแทนเนี่ย
อืม อืม ครับ
เขาก็ให้ feedback หรือว่าคำแนะนำเรามาว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าม้าบินเพกาซัสไม่ได้ไม่ฟังคุณนะแต่เราฟังแต่กว่าเราจะสามารถพัฒนาสินค้ามาตอบโจทย์สิ่งที่คุณต้องการอาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าการผลิตใบผานมันไม่ใช่แบบเหมือน
อ๋อ ไม่ง่าย
custom อ่ะมันคือต้อง สร้างโมนขึ้นมาใหม่ทำอะไรขึ้นมาใหม่กว่าจะพัฒนาได้แต่ตอนนี้คือเราค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับ 100% ว่าสินค้าที่ออกจากเราจะตอบโจทย์ทุกคนนะครับรวมถึง สินค้าตัวนี้ก็ได้มีการ demo หรือว่าการทดสอบจากแบรนด์ชั้นนำทั่วประเทศหลายๆแบรนด์แล้วนะครับนอกจากนั้นก็คือจะมีรูของที่เป็นติดโครง CMT Kubota ไคเฮงหลีเนี่ยก็คือครบ ได้ทั้งหมดนะครับประมาณนั้น
อืม แสดงว่าติดโครงตาช้างสบายๆอยู่แล้ว
คิดว่าทางตาช้างเท่าที่เราคุยนะครับก็คือทางตาช้างน่าจะขายเป็นอะไรเป็นในเฟสแรกนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่าเกษตรกรมีทางเลือกซึ่งเราต้องบอกว่า ทางคูโบต้าก็เล็งเห็นว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการใช้งานของเกษตรกร คือเราไม่ได้พูดในเรื่องของการขายหรืออะไรพวกนี้นะครับเราพูดถึงในเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรโดยรวมมากกว่า
อ๋อ จานบุกเบิก22 นิ้วเป็นแบบจากเว้าเฉียงนะฮะ
ครับ ฮะ
อันนี้จานบุกเบิกเหมือนกัน24 นิ้วนะฮะ
24 ครับ
มีหมดนะครับนี่จานพวน 22 จานพวน22 จานพวน 26 นะฮะ
เป็นคมศูนย์หมดแล้ว ใช่ อันนี้ 26 26 อันนี้
นี่รูเล็กนะฮะนี่รู
รูใหญ่อันนี้รูใหญ่ติด
กลางรูกลาง
รูกลางใหญ่รู90นะฮะเป็นรูใหญ่บ้องใหญ่
นี่บุกอันนี้เป็นพวนนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งบุกเบิกโหเรียกได้ว่า
ครบแหละ
เพกาซัสตอบโจทย์ทุกไซส์
ตอบโจทย์ทุกไซส์แล้วครับตอนนี้
ทุกพรวนทุกจักร
ต้องบอกว่าขอบคุณพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือแฟนคลับ Tractor BOYz ด้วยแหละที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ เรียกได้ว่าให้ความสนใจกับเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็เราก็ยังถือว่าเป็น เป็นแบรนด์น้องใหม่ดีกว่าถ้าเทียบกับใบผ่านยี่ห้ออื่นแล้วก็ค่อนข้างใหม่นะใหม่ไหม
เฮ้ยหลายปีแล้วนะ
ก็ต่ำกว่า10 ปีก็ 4-5 ปี
4-5 ปีแล้ว
ไม่ไปแล้วแบรนด์วัยรุ่นแล้วกัน
แบรนด์วัยรุ่นวัยรุ่นทำกินแล้วเนี่ยเราเนี่ย
วัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัว
นะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็สิ่งที่เรานำมาเสนอที่นี่ก็คือได้รับการคัดเลือกเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีของคนไทยจริงๆนะครับแล้วก็มีอนุสิทธิบัตรรับรองนะครับว่าสินค้าที่ออกจากเพกาซัสที่เป็นเว้าเฉียงเนี่ยคือมาจากคนไทยฝีมือคนไทยจริงๆนะครับ
พูดถึงเรื่องรับประกันหน่อย
รับประกันก็เหมือนเดิมครับรับประกันก็ทางม้าบินเพกาซัสก็จะมีการรับประกันก็เป็นตามระยะการสึกอะครับ ซึ่งสอบถามแต่ละใบก็จะมีไม่เท่ากันนะฮะก็สอบถามได้แต่การรับประกันของเราเนี่ยมันครอบคลุมถึงทุกคนอยู่แล้ว
โคตรสุดอ่ะผมว่าเป็นใบผ่านน่าจะเป็นการใบผ่านที่เคลมรับประกันได้รวดเร็วและ
เร็วและง่ายที่สุด
เร็วและง่ายที่สุดครับสำหรับเพกาซัสนะฮะ
ก็สำหรับลูกค้าที่ผ่านตัวแทนนะครับลูกค้าที่ผ่านตัวแทนก็สามารถไปเคลมที่ร้านได้เลยทางร้านสามารถรับเปลี่ยนได้ทันทีถ้ามันอยู่ในกรณีที่รับประกันนะครับ
ถ้าเข้าเงื่อนไข
ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับซึ่งเงื่อนไขของเรานี่ค่อนข้างจะ น้อยที่สุดในตลาดแล้วเงื่อนไขก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการสึกแล้วก็แตกรูน็อตเงี้ยรับหมดนะครับ ก็รับแค่เรื่องของขนาดที่ใช้ไปเท่านั้นเองครับก็ในงานนี้นะครับที่ TRIUP นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Tractor BOYz นิดนึง
ยินดีมาก
นะฮะแล้วก็
เราเป็น partner ที่ดีต่อกันเราเป็นโอ้โหเรียกว่าไม่ใช่ partner แล้วเป็นเพื่อนแล้ว
เป็นเพื่อนกันแล้วนะ
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ครับผมก็เรียกได้ว่าขอมอบ
อันนี้ให้ผมนะ
เป็นร่ม limited edition
ข้างนอกฝนตกด้วยพอดี
ข้างนอกฝนตกวันนี้นะครับ
อันนี้ฝนตกพอดี
แล้วก็ขอบคุณ ทางกิจไทยด้วยนะฮะมาเข้าเลยดีกว่าดีไหม
เอากิจไทยเข้ามาเลยเหรอ
เข้ามาเลย
เอามากิจไทยมา
มอบ เรามอบให้หมดนะ
มอบให้หมดเลยครับ
ก็ขอบคุณนะครับ
นี่แอบเฉลยแล้วเนี่ยแอบเฉลยในคลิป
แอบเฉลยว่า
ใครจะมา
ใช่
ถ้าใครดูจบท้ายคลิปก็จะได้เห็นแล้วแหละ
โอเค
ว่ากิจไทยเข้ามาด้วยนะ
นะฮะ
ให้ได้รู้ว่าเป็นลายอะไรไงอยากรู้ผมอยากรู้ว่ามันลายยังไงแบบไหน
ลายเพกาซัสไงพี่
อยากรู้ไหนๆมันก็
สีฟ้ากดต้องกดปุ่ม
สุดแล้ว ปุ่ม
ยังมีปุ่มอยู่สี
โอ้โหเกือบ เห็นไหมลายอะไร แทนแทนอ๋อเพกาซัสอยู่ตรงนี้
ใช่
นี่นะฮะ ก็ ขอขอบคุณสำหรับเพกาซัสที่ให้ร่มมาวันนี้ไม่ต้องเปียกฝนแล้วนะฮะ
วันนี้ข้างนอกฝนตกนะครับก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ม้าบินเปกาซัสนะครับไปติดตามได้ที่ Line @pegasusdisc นะครับแล้วก็แฟนเพจของจานไทยม้าบินเปกาซัสนะครับทุกช่องทางผมจะบอกชื่อแอปไปเดี๋ยวแม่งโดนแบนอีก เราจะพยายามตอนนี้สมัยนี้พยายามไม่พูดชื่อแอปพลิเคชันนะไม่พูดแอปสีแดงแอปสีฟ้าเนี่ย
ครับก็มีทุกช่องทางแหละครับที่จะติดต่อได้
ตอนนี้คือมีทุกช่องทาง
ใช่
ผมก็เช่นกันครับมีทุกช่องทางนะครับฝาก Tractor BOYz ไว้ด้วยนะครับฝากม้าบินเปกาซัสในทุกช่องทางเดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ฝากกิจไทยด้วยนะนี่น้องใหม่มาแรง
เดี๋ยวไปชมกูคลิปหน้า
คิดไปดูคลิปหน้านะติดตามว่ากิจไทยมีที่มาที่ไปอะไรเป็นยังไงแบบไหนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนี่เลย คุณน้องผิง เฉลยชื่อด้วยเป็นไงล่ะ
เฉลยชื่อด้วยโอ้โหดังแล้ว
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
작전은 간단해 관심을 낚아챈 다음.
참 방심은 환영이에요. 팽팽한 머리 위를 당겨다가 놓으면 정확히 날아가. Boom straight into your heart.